เนี่ยตัวใช้ตัวนี้ตัดลูก สามารถจะมีมีรุ่นสองรุ่นสาม
อืม
ต่อได้เลย
ครับ
เนี่ยไม่โทรม
อืม
ใบอะไรก็ นั่นมาใหม่ก็ไม่ไม่โทรม นะขั้วจะเหนียวขั้วยาว
ครับ
อ่าขั้วยาวถ้าใช้สาร เขาเรียกว่าอะไรลาดสารเหรอลาดสารขั้วสั้น
อืม
เออแต่นี่ขั้วจะยาวเหมือนเหมือนกับอย่างหมอนหมอนทองเนี่ย มันเหมือนเหมือนกับไอ้ก้านยาวเลยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เหมือนก้านยาวเลยขั้วเหนียวสบายลมตี จับขนาดจับมือไอ้มือจับเลยโยก ยังไม่ร่วงเลย
ครับ
นี่เขา เขาจะพอใจมากเลยตัวนี้
ครับ
มันมันจะช่วยเอ่อเอ่อการทนร้อนทนหนาว เนี่ยอากาศ น้ำท่วมยังไม่ตายเลย
อืม
อืม แถวแถวอุบลแถวอะไรท่วมโอ้โหครึ่งค่อนต้นเลยนะท่วมเป็นอาทิตย์อ่ะ
ครับโอ้
ไม่ตาย <laughs> นี่แหละเขาเขาจะช่วย
แต่แต่แต่อย่ามามาอย่ามาท่วมแถวนี้เลยครับ
เออไม่ท่วม <laughs> แต่แถวนี้ไม่ท่วมนะดูแล
ใช้มานานหรือยังคะ
อืม
อยู่
<laughs> นี้ใช้ประมาณ
ใช้
กรกฎาครับกรกฎายังไม่ถึงปีนะครับ
ยังไม่ถึงปีอืม เกือบเกือบปีละอืม แปดเก้าเดือนนะเกือบเกือบเกือบละ ก็ ก็ยังไงพอใจ
ก็พอใจครับ
ใน พอใจนะ
พอใจ
<laughs> คือใช้ไปแล้วเห็นเห็นดูแล้วดูใบดูอ่า
อืม ตำหลักนี่ใบสวยฝันนี้นะครับเนี่ยแล้วตอนหลังก็ปล่อยมันเพราะว่าเอ่อจะแต่งใบออกนะครับ
เออ อ๋อจะแต่งใบ
เลยหยุดฉีดซะบ้างครับ
เออ อ๋อ
ครับที่ว่าหยุดไม่เท่าไหร่ครับเอ่อมันไกลครับบางทีขี้เกียจมาครับ
อ่า <laughs> ระวัง
<laughs> ปีหน้า ปีหน้าอยากจะไว้แล้วครับ
อ่า อ่า
<laughs> เอาคืนหน่อย
ตอนตอนช่วงช่วงเขากำลังไอ้เจ้าช่วงฤดูที่จะออกดอกนะเราก็ฉีดฉีดใต้ท้องกิ่ง
อืมครับ
ฉีดใต้ท้องกิ่งฉีดใต้ใต้ใต้ใบเนี่ยแล้วฉีดใต้ทรงพุ่มฉีดดิน ไม่ต้องฉีดใบ
อ๋อครับอ่า
อ่าเขาเขาจะช่วยเปิดตาดอก
ครับ
เออเขาจะช่วยเปิดตาดอกให้ออก ออกดี ไม่ต้องไปเอาไอ้นู่นนี่มาไม่ต้องเลยใช้ตัวเดียวนี่แหละฉีดฉีดใต้ทรงพุ่มอืม
ครับ
อ่าสำ สำหรับวันนี้เนาะเราก็เพียงแต่มาเยี่ยมเป็นครั้งแรกเนาะครั้งแรกมาคุยกันเออเมื่อก่อนใช้เป็นยังไงหลังใช้เป็นยังไง
ครับผม
ก็เป็นการยืนยันแล้วว่าหลังหลังจากใช้มา พอใจ
พอใจครับ
พอใจ <laughs> ว่าดีนะดีนะยอมรับแล้วแต่นี่เขาเขาซื้อเขาซื้อทีเขาซื้อยกลังเลยนะเนี่ย
ดีดี ดีครับ มันเออแล้วคราวนี้คือว่าเออแม่ซื้อมาแล้วคราวนี้ก็ มีแบบคนรู้จักแม่เงี้ยเขาเอาไปใช้ด้วย
อ๋อขอแบ่ง
ใช่
เออขอแบ่งก็ดีก็ให้แม่
อืมครับ
น่ะ นั่นต่อได้ไม่เป็นไรนะ <laughs> เป็นเป็นตัวแทนก็ได้
<laughs>
<laughs> ไม่มีปัญหาแล้วเออก็ก็กระจายกระจายกันไปนั่นแหละช่วยบอกต่อกันนั่นแหละเป็นเป็นอย่างนั้นจะจะดีฮะของดีเราต้องบอกต่อกันเออนั่นแหละเราอย่าไปห่วงกันเนาะ
ครับ ใช่ ครับ อืม อืมไม่หวงไม่หวงครับ
ไม่ไม่ห่วงวิชากัน
ส่วนนี้ อันนี้เป็นมือใหม่ใช่ไหมคะ
โอ้มือใหม่
มือมือใหม่
รับรับทายาทต่อจากคุณแม่ที่แบ่ง
อ่า แบ่งมรดกให้
แบ่งมรดกให้เนาะ
เออนี่
นี่ปลูก
นี่ปลูกใหม่เลย
ปลูกปลูกใหม่หมดครับทำก่อนไปสวนยางทำโคกทำอะไรใหม่หมด
ปลูกใหม่หมด อ๋อเมื่อก่อนสวนยาง
ต่อแป๊บเองเลยนะครับเนี่ย
อ๋อเหรอเดินอ๋อเดิน
โอ้โห
เริ่มแรกเลยครับ
อ๋อ
อ๋อทำเองทำเอง
คือเรียกว่า ลงมือตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ใช่ ถูกครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ยภูมิใจนะเนี่ย
เดี๋ยวต้อง ต้องบีบไปว่าทำลงทุนไปเท่าไหร่บ้าง
เออนับนับไปถ้วนเหมือนกันนะ
<laughs> น้องไปทวนกันนะ
ปีหน้าอย่าพึ่ง
<laughs> มัน
อืม
เออ
รอปีที่สองจะได้เก็บ
เออเออ
ครับ
นั่นแหละ
นี่กิ่งเกิงกิ่งแล้วนี่แต่งเองหมดครับ
แต่งเองหมดเลยอ๋อแต่เราก็ศึกษาจากคุณแม่แล้วเนาะ
แต่งเองหมด ครับศึกษาจากครับแม่เพื่อนมั่งอะไรมั่ง
ว่าที่สวน อ่า อ่าก็ดีดีฮะดีดี อย่างเงี้ยได้ความรู้ เต็มร้อยอย่างเงี้ยเต็มร้อย แล้วยิ่งมาได้มาเจอ RD สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยยิ่ง ปลูกง่ายเลยยิ่งดียิ่งดี
ดี <laughs>
ยิ่งดีใหญ่
ครับ
<laughs> โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องต้องขอบคุณเนาะต้องขอบคุณที่มามาให้
ครับผม
ให้ให้มามาคุยกันเนาะมาให้มาติดตามกันว่าเออหลังก่อนใช้เป็นยังไงหลังใช้เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาคอยติดคอยติดตามกันเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ได้เจอกันอีกทีปีหน้าซะละมั้ง
อ่า เออเจอกันอีกทีปีหน้าอาจจะมีตอนช่วงมีดอกมีอะไรอาจจะมากันอีกทีเนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยส่งข่าวกันเรื่อยๆ
มาติดตามกัน แล้วส่งข่าวเออมีอะไรก็ หรือมีปัญหาอะไรก็โทรคุยกันได้เนาะคุยโทรคุยกันได้ปรึกษากันได้
ได้ครับ ครับครับ
เนาะโอเควันนี้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ